พลังแห่งการกอด ช่วยเยียวยาทุกสิ่ง พลังแห่งการกอด เป็นหนึ่งในปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด มันเป็นท่าทางที่สามารถแสดงออกได้หลายอย่างพร้อมกันทั้งความรัก การสนับสนุน การปลอบโยน หรือแม้แต่การเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเป็นอ้อมกอดอันอบอุ่นจากคนที่คุณรักหรือการบีบแน่นจากเพื่อน การกอดสามารถทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ในทันทีทั้งทางร่างกายและอารมณ์ แต่การกอดที่ทำให้มีพลังมากคืออะไร จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการปลดปล่อยฮอร์โมนในร่างกายของเรา เมื่อเรากอดใครสักคน สมองของเราจะปล่อยออกซิโทซิน ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าฮอร์โมนแห่งความรัก ออกซิโทซินเกี่ยวข้องกับความผูกพัน ความไว้วางใจและความสัมพันธ์ทางสังคม และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดระดับความเครียดและความวิตกกังวล ลดความดันโลหิตและแม้แต่ปรับปรุงการทำงานของภูมิคุ้มกัน ในความเป็นจริง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการกอดมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ตัวอย่างเช่น การศึกษาหนึ่งพบว่าการกอดสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจโดยการลดความดันโลหิต ในขณะที่การศึกษาอื่นพบว่าการกอดเป็นประจำสามารถช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเราโดยเพิ่มการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกายของเราเท่านั้นที่ได้ประโยชน์จากการกอด ความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของเราก็สามารถดีขึ้นได้อย่างมากด้วยการแสดงน้ำใจง่ายๆนี้ การกอดสามารถลดความรู้สึกเหงา ความกังวล และความหดหู่ใจ และสามารถเพิ่มความรู้สึกมีความสุข ความพอใจ และความรักได้ บางทีสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการกอดก็คือการกอดนั้นเป็นสากล ผู้คนจากทุกวัฒนธรรมและภูมิหลังมีส่วนร่วมในการกอดเพื่อแสดงความรักและความเสน่หา และในขณะที่โรคระบาดได้ส่งผลกระทบต่อการสัมผัสทางกาย การกอดก็มีความสำคัญมากกว่าที่เคยเป็นมา ด้วยผู้คนจำนวนมากที่รู้สึกโดดเดี่ยวและขาดการเชื่อมต่อ การกอดง่ายๆ สามารถช่วยเตือนเราได้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวและเราได้รับความรัก พลังของการกอดมีมากกว่าแค่การกระทำทางกายภาพเท่านั้น นอกจากนี้ยังช่วยสร้างและกระชับความสัมพันธ์ เมื่อเรากอดใครสักคน เรากำลังสื่อสารในระดับที่ลึกกว่าที่เราจะทำได้ด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว เป็นวิธีการพูดว่า ฉันมาที่นี่เพื่อคุณ ฉันห่วงใยคุณ และฉันรักคุณ การกอดสามารถช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งและรักษาบาดแผลทางอารมณ์ได้ เมื่อเรากอดคนที่เราขัดแย้งด้วย มันจะช่วยทลายกำแพงและสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความเข้าใจกัน ช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามความแตกต่างและมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ทำให้เรามาพบกัน ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากการกอดเช่นกัน การศึกษาพบว่าสัตว์โดยเฉพาะสุนัขสามารถได้รับประโยชน์จากการกอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขเป็นสัตว์สังคมที่ต้องการการสัมผัสทางร่างกายเช่นเดียวกับมนุษย์ เมื่อเรากอดสุนัขของเรา มันจะช่วยกระชับสายสัมพันธ์ระหว่างเราและยังสามารถช่วยลดระดับความเครียดของสุนัขได้ด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสบายใจในการกอด และสิ่งสำคัญคือต้องเคารพขอบเขตและความชอบของแต่ละคน หากใครบางคนไม่ต้องการให้กอด สิ่งสำคัญคือต้องหาวิธีอื่นเพื่อแสดงความรักและการสนับสนุนแก่พวกเขา การกอดยังส่งผลต่อความนับถือตนเองและความมั่นใจของเราด้วย เมื่อเราได้รับการกอดจากใครสักคน มันจะส่งสารไปยังสมองของเราว่าเราได้รับความรักและการยอมรับ สิ่งนี้สามารถช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเองและทำให้เรามีความมั่นใจที่จำเป็นในการรับมือกับความท้าทายในชีวิต ในความเป็นจริง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการกอดสามารถส่งผลกระทบต่อความสำเร็จในอาชีพของเราด้วยซ้ำ การศึกษาที่จัดทำโดยมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาพบว่าผู้ที่ได้รับการกอดที่บ้านมากกว่าจะมีประสิทธิผลมากกว่าและมีผลงานที่ดีกว่าผู้ที่ได้รับการกอดน้อยกว่า การกอดยังเป็นวิธีการแสดงความขอบคุณและความชื่นชมอีกด้วย เมื่อเรากอดใครสักคนเพื่อพูดว่า ขอบคุณ เรากำลังสื่อสารความรู้สึกขอบคุณในระดับที่ลึกลงไป เป็นวิธีการพูดว่า ฉันซาบซึ้งคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณคุณ และฉันให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของเราสุดท้าย การกอดเป็นวิธีการเผยแพร่สิ่งดีๆและความเมตตา เมื่อเรากอดใครสักคน เรากำลังสร้างแรงกระเพื่อมของพลังบวกที่สามารถแพร่กระจายไปยังผู้อื่นได้ เป็นการแสดงความเมตตาง่ายๆที่สามารถทำให้วันของใครบางคนสดใสขึ้นและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น